สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wipa channel วันนี้มาอัปเดตข่าวฮอต รู้ทันเที่ยวปันสุข เตรียมลงทะเบียนแจกเงินเที่ยวคนละ สามพัน บาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้อัปเดตแพ็กเกจมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งมีด้วยกัน สอง แพ็กเกจ ได้แก่ หนึ่ง แพ็กเกจเที่ยวปันสุข เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป เบื้องต้นจำนวน สี่ ล้านคน ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลวอเชอร์ สำหรับเป็นค่าห้องพักในการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เมื่อประชาชนนำวอเชอร์ดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก รัฐจะโอนเงินคืนให้ประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม สอง แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน ด้วยการสนับสนุนงบศึกษาดูงาน เดินทางกับบริษัทนำเที่ยวในประเทศ ทั้งสองแพ็กเกจมีระยะเวลาดำเนินการ สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรวจสอบคุณสมบัติตามตารางเพื่อที่จะไม่พลาดในการลงทะเบียน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ